สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แอดทำคลิปเลขเด็ดมานำเสนอนะคะ แอดจะพยายามแบ่งปันเวลาหาเลขเด็ดๆมานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ อันดับแรกนะคะ เลขของทรัพย์เศรษฐีค่ะ 10 หน่วยบนเด่นที่ 9 0 1 แล้วก็ 2 นะคะ รอผลนะคะว่าภายใน 4 ตัวนี้เลขไหนจะเข้านะคะ มี 9 มี 0 มี 1 มี 2 ค่ะ แล้วก็มาถึงอาจารย์พานทองนะคะ เลขเข้าดีต่อเนื่องค่ะ วิ่งบนหลักร้อยให้ 7 มานะคะ 3 ตัวให้ 7 5 9 ค่ะ วิ่งล่างเน้น 0 นะคะ จับคู่ให้มี 02 หางเดียวค่ะ แล้วก็มาที่เลขปฏิทินจีนนะคะ จับคู่ให้มีดังนี้เลยค่ะ 570 นะคะ 576 526 แล้วก็ 530 ค่ะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนะคะ พ.ศ. 2566 ค่ะ แล้วก็มาที่ปู่ 578 นะคะ วิ่งบนให้ 7 กับ 1 ค่ะ เน้นไปที่ 7 นะคะ จับคู่ให้มี 4 หาง มี 76 75 46 แล้วก็ 48 นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ เลขจากกทมนะคะ งวดที่แล้วก็ให้ถูกนะคะ งวดนี้ก็ให้วิ่งบน 5 นะคะ 5 มาได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ จับคู่ให้ก็จะมี 56 53 54 แล้วก็ 59 นะคะ อาจารย์เรือใบนะคะ ให้ 406 เน้นไปที่ 4 ค่ะ แอดปลายฝันนะคะ วิ่งบน ให้เลขเด่น 3 กับ 6 นะคะ แอดมุกนะคะ ชุดนี้ก็เข้าดีทุกงวดนะคะ แอดมุกให้ 03 06 05 09 92 93 96 แล้วก็ 36 นะคะ อาจารย์ ยืนบุญเลิศนะคะ เด่นปักหลักร้อยนะคะ ให้เลขเด่นมา 5 ตัวนะคะ มี 3 มี 4 มี 6 มี 7 มี 8 5 ตัวนี้มา 1 ตัวนะคะ หลักร้อย ดับขาดล่างหลวงปู่ชัยนะคะ ให้ดับมาที่ 7 ค่ะ งวด 1 มีนาดับอยู่นะคะ ดับที่ 4 เลขชุดเต็มปู่ขุนนะคะ ปู่ขุนให้เด่น 7 นะคะ เด่น 7 ก็จะมี 70 73 76 79 72 75 03 06 09 02 05 36 39 32 35 69 62 65 92 95 25 ให้วิ่ง 0 นะคะ เน้น 70 ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ